สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ChuneGG นะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวเคสยี่ห้อ Mous นะครับ บางประเทศก็อ่านว่า Mous เนาะ เคสอันนี้ก็เก็บเงินซื้อมาเองใช้ส่วนตัวไม่มีสปอนเซอร์อะไรทั้งนั้นแหละ เห็นว่าชอบแล้วก็รีวิวจากฝรั่งที่แบบเคลี้ยงแล้วแบบมือถือไม่เป็นไรปกป้องมือถือดีอยู่เนี่ย เลยตัดสินใจซื้อมานะ ไม่มีสปอนเซอร์นะทุกคน อันนี้เผื่อใครอยากเห็นว่าด้านในเป็นยังไงก็เลยแบบ ถ่ายมาให้ดู นี้คือตัวกล่องหน้าตาจะประมาณนี้ เห็นไหมของผมก็จะสั่งเป็นสีดำลายจุดมา ตัวกล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ด้านหลังก็จะบอกพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ layer ของแต่ละเคสประกอบไปด้วยอะไรมั่งแบบนี้ ข้างก็ไม่มีอะไร วิธีการแกะกล่องก็แบบนี้เลย เลื่อนออกมา ชิง มันก็จะแบบ เอาติด <laughs> มันก็จะได้ออกมาเคสออกมาแบบนี้ นี่คือหน้าตาเคสเรา ในกล่องก็จะมีสอนวิธี การใส่อยู่ แต่ไม่สนใจหรอก เราใส่ได้แล้ว แล้วมีพวก ใบอะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่ได้สนใจ อันนี้ก็ซื้อมาส่วนตัวราคา 990 อยู่ในช่วงลดราคาอยู่ ตอนที่ไปซื้อ อันนี้คือหน้าตาของเคส จะมีสกรีนคำว่า Mous เล็กๆ ตรงนี้อยู่อันนึง นี่ ในหน้าตาเคสก็จะประมาณนี้ ด้านหลังเขาบอกว่าเป็นทำมาจาก หนังแท้เนาะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนังอะไร ใช้มาประมาณเนี่ย2 อาทิตย์แล้วมั้ง สภาพก็จะประมาณนี้แหละ 2 อาทิตย์ นี่คือด้านข้างของตัวเคส ด้านล่างก็จะเว้นพอร์ตไฟชาร์จอยู่ ใหญ่อยู่พอสมควร ก็เสียบได้โดยไม่ต้องกลัวว่าแบบมันจะติดหัวชาร์จแบบนี้ อันนี้ด้านล่างเว้นปุ่ม mute switch ให้มา พอดีแบบ ถนัดในการ เปิดปิด mute เนาะ mute switch เปิดปิดสั่น ด้านบนก็จะประมาณนี้ ผิวยางด้านข้างจะเป็นแบบออกด้านๆหน่อยไม่ได้เงาเงา ส่วนพลาสติกตรงนี้ก็จะเป็นเงาเงา ตัว layer ระหว่างหนังกับตัวพลาสติกตรงนี้ก็จะ ต่างกัน layer หนังมันจะต่ำกว่าตัวพลาสติก ตรงนี้นะ แล้วก็พลาสติกตรงโลโก้ ที่ผมคิดนะ เพราะว่าแบบเวลาเราวางไว้แบบนี้ใช่ปะ เวลาถูๆหรือขยับแบบเนี้ย ตัวหนังจะได้ไม่เป็นรอย เพราะว่าตัวพลาสติกจะเป็นตัวรับ รอยขีดข่วนแทนตัวหนังไว้เนี่ย การออกแบบก็ออกมาดีอยู่พอสมควรเลยแหละ ด้านในตรงด้านหลังก็จะ บุด้วยน่าจะผ้ากำมะหยี่แหละ แล้วก็มีที่ใส่ซิมให้2ซิม แล้วก็เข็มจิ้มซิม ส่วนไอ้เขียวๆตรงเนี้ย มันเป็น นวัตกรรม Air Shock เอาไว้ กันแบบ กันกระแทกอะไรแบบเนี้ย คอยกระจายแรงกระแทกกล้องไม่โฟกัสแป๊บนึง ปรับโฟกัสแป๊บ เห็นไหมครับ นี่ อันนี้ก็คือไอ้เขียวๆเนี่ย มันจะเหมือนแบบไว้แบบเราเนี่ย <laughs> เอาไว้กระจายแรงกระแทกเวลาแบบ โทรศัพท์หล่นลงมา ตัวเคสก็จะ เว้าเว้นไว้เนาะ เป็น curve แบบเนี้ย เอาไว้แบบเวลาจับเล่นมือถือมันจะ ได้ไม่ติดเคสจะได้เล่นได้สะดวก อันนี้ก็เป็นเคสของรุ่น iPhone 11 Pro เนาะ อันนี้คือมือถือของผมเอง ใส่กับสีทอง ดูดิว่าจะเป็นยังไง ที่เห็นเงาๆด้านหลังคือติดฟิล์ม กันรอยไว้ แล้วก็ติดฟิล์มกระจกกันเลนส์กล้อง วิธีการใส่ก็ยัดเข้าไปแบบนี้เลย ยัดด้านที่ มีปุ่มเยอะๆก่อน ดันเข้าไปแล้วก็ ด้านที่มีปุ่มเปิดปิด ปรับ เสร็จเรียบร้อย หน้าตาตอนใส่ก็จะประมาณนี้ พอใส่แล้วตัวเคสก็จะ หน้าตาประมาณนี้ พอใส่คู่กับมือถือสีทอง นี่ เอามันไปโฟกัสมือเฉยเลยกล้อง นี่ ประมาณนี้ พอใส่กับตัวเครื่องสีทอง ดูฮารุฮารา <laughs> ดูฮารุฮารา ความรู้สึกในการ กดปุ่มรู้สึกดีเลยแหละ ไม่แข็งหรือว่านิ่มจนเกินไป อันนี้คือด้านที่เว้น mute switch ไว้เนาะ สามารถเปิดปิด mute switch ได้ง่าย อันนี้ก็จะ เว้นรูชาร์จไว้ เสียบได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะติดขัดอะไรแบบนี้ เว้นช่องลำโพงให้อย่างดี เห็นไหมที่ผมบอกว่าแบบ มันจะ เว้าไว้เอาไว้เวลาเล่นมือถือมันจะ ได้ไม่ติดขัดแต่ก็กันจอได้ เพราะว่าตรงมุม เห็นปะตรงมุมตรงเนี้ยเขาจะยกระดับให้เหนือกว่าจอ เวลาเล่นก็จะแบบ ฟีลลิ่งดีๆหน่อยนะ <laughs> มันก็ไม่ได้แย่ ราคาต้องแพง <laughs> ตัวเครื่องก็ประมาณนี้แหละ วางไว้ สำหรับการรีวิวเคสวันนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
瞬きの間の一秒に君が作り上げている。誰も知らない世界、僕の頭も知りたいみたい。盲目に焼き付いた星々ははるか昔のストーリー、色あせたダイアリー、パラパラとめくっては。